สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับวิถีพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นนะครับวันนี้นำซีรีส์สนุกๆมานำเสนอให้กับท่านโดยการสนทนาและก็คุยกับอาจารย์วโรชาจันทโชติครับซึ่งอาจารย์เป็นคนที่เกิดที่วิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองจริงๆอาจารย์นำวิถีพื้นบ้านที่นี่นำอาหารท้องถิ่นที่นี่มาแนะนำได้เลยนะครับหลายอย่างแล้วที่อาจารย์พาไปดูนะครับก็คือเรื่องของปลาท่องโกกาแฟ อาหารเจ แล้วก็ขนมขี้ควายคราวที่แล้วนะครับคราวนี้อาจารย์จะพาไปดูเกี่ยวกับของหวานเหรอครับ
ครับ ครับของหวาน
มันเป็นยังไงครับของหวานที่นี่
นะ อ่า อันนี้นะผมบอกเลยประเทศไทยน่าจะมีไม่ใช่ทั้งจังหวัดนะน่าจะมีที่อำเภอวิเศษที่เดียว
ครับ
นอกนั้นก็จะไปประยุกต์แล้วก็ดัดแปลงกันแต่มันไม่ใช่ นะ
ขนมหวานที่นี่จะไม่ค่อยเหมือนกับที่อื่นเหรอครับ
เพราะว่ามันเป็นแรกเริ่มของอำเภอวิเศษขนมดอกลำเจียกนะ
ขนมดอกลำเจียกเป็นเอกลักษณ์เลยนะใครเข้ามาที่อำเภอวิเศษชัยชาญอ่างทองเขาบอกอย่าลืมซื้อขนมดอกลำเจียกมาฝากมันอย่างนี้เลยจริงๆเหรอครับ
ใช่ ใช่ฮะใช่ฮะ ใช่ฮะถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ย ไปดักได้เลยฮะเพราะว่าจะจอดรถในวัดนางใน
อืม
นะจากที่คุณตูนลุงเกษตรนะฮะที่เห็นป้ายตรงข้ามกันนะฮะ
ครับ ครับ
สังเกตได้เลยคือถ้านักท่องเที่ยวมาถ้าไม่หิ้วไอ้ตัวเนี้ย มาไม่ถึงวิเศษชัยชาญ
นั่นแน่ถ้างั้นเราไปดูกันครับว่าขนมดอกลำเจียกนั้นเป็นยังไงครับเหนื่อยมากเสือแป๊บเดียวโอ้
ครับ
เอ้าฟิวราชาไปอยู่นี่เอง
อ๋อมาหาพี่ตุ๊กตา
เออ เหรอครับแล้วทำไมถึงชอบไปร้านนี้เป็นพิเศษ
กินฟรี
แหม
กินกินฟรี
โอ้แล้วนอกจากนั้นจะอร่อยบ้างไหม
โอ้โหนี่เป็นอาหารท้องถิ่นขนมไทยพื้นบ้านเลยแล้วพี่ตุ๊กตาเนี่ยสุดยอดในเรื่องการคิดค้นขนมใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวเจอหนุมานคุกฝุ่นอีกแล้ว
อนุมานก็คุณเป็นยังไงไม่ทราบสวัสดีครับพี่ตุ๊กตาครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
นี่กำลังรีดผ้าได้ไงครับเนี่ยดูท่าทาง
อืม อันนี้จะเป็นขนมประจำท้องถิ่นนะคะเรียกว่าขนมดอกลำเจียกค่ะ
อ๋อขนมดอกลำเจียกมีด้วยเหรอฮะขนมดอกลำเจียกเป็นเป็นของของวิเศษชัยชาญหรือว่าเป็นของอ่างทอง
ค่ะ ค่ะ อ่าขนมดอกลำเจียกเนี่ยจะเป็นขนมโบราณของรัชกาลที่สองค่ะซึ่งอยู่ในเครื่องชมคาวหวานของรัชกาลที่สองที่ว่า ลำเจียกชื่อขนม นึกโฉมโฉมหอมชวยโชยไกลกลิ่นดิ้นแดโดยโหยให้หาบุหงางามเป็นพระราชนิ้พนธ์
ครับ โอ นั่น
อืม
ค่ะ
คืออยู่ตั้งแสดงแสดงว่ารัชกาลที่สองเนี่ยมีขนมลำเจียกแล้ว
มีแล้วค่ะ
ท่านถึงได้ชื่นชมขึ้นมาใช่ไหมครับ ที่อื่นมีไหม
แต่จริงจริงๆแล้วนะผมดูแล้วอ่ะมันไม่ได้นะเบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันมันหนึ่งจะเป็นที่ผมจากเด็กๆนะฮะมันจะเป็นแป้งตำ
อ๋อ
พอแป้งตำแล้วก็พี่ตุ๊กตามันจะมีกะทิเข้าไปเป็นส่วนร่วมนะหัวกะทิหางกะทิครับ
ค่ะ แล้วก็ จากแป้งตำถ้าถ้าเป็นสมัยเนี้ยเราคงไม่มีโอกาสได้ได้กินขนมลำเจียกก็เลยมาคิดค้นว่าทำยังไงเนาะให้เราไม่ต้องตำแป้งเพราะว่าคุณแม่ตำแป้งมาตั้งแต่ ลิตรละสิบสตางค์ถ้ารุ่นเรานี่ไม่มีแรงทำนะคะค่ะไม่ได้กินขนมดอกลำเจียก ก็เลยมาคิดค้นว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีแป้งโม่น้ำเราก็เลยคิดค้น เป็นคนที่คิดค้นคนแรกที่เอาแป้งเอาแป้งที่โม่น้ำเอามาพัฒนามาทำ
คิดค้นเกี่ยวกับ โม่น้ำ
ทำยังไงให้มันนิ่มขึ้นทำยังไงให้มันได้รูปทรง
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนทำไปร่อนไปแป้งอ่าแป้งโม่นะคะ
ครับ
มันก็จะร่วนแล้วก็ไม่ติดแล้วก็กระด้าง
ลอง เดี๋ยวลองชิมดีกว่า
ได้ได้แล้วแล้วแล้วหาซื้อแป้งแป้งโม่
พี่พี่
เอ่อ
น้ำที่ไหน
โม่น้ำตอนนี้ก็จะมีขายมากแล้วค่ะตาม อ่าศูนย์สรรพสินค้า
บอกว่าแป้งโม่น้ำแต่ว่าสำหรับที่
ค่ะ ทานโทษค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับที่ตุ๊กตาก็คือเอ่อแป้งโม่น้ำนี่รู้อยู่โหร้อนยังนึกว่าบุหรี่ พวกติดบุหรี่เห็นแล้วโอ้โหตัวสั่นเลยมันคล้ายนะแต่ว่าเนี่ยครับคือขนม
ค่ะ ดอก
ดอกลำเจียกมันเป็นดอกตรงไหนกันเนี่ย
เป็นดอกค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเกสรนี่ที่ร้านเรามีแต่พอดีตอนนี้ที่ร้านเราขายหมดไปแล้วเกสรค่ะ
อ๋อเกสรลำเจียกก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
เกสรก็จะเป็นตัวไส้ แล้วก็จะใส่วุ้นสีสันสวยแล้วก็ขายดีค่ะ
อืม
การเก็บรักษาก็อยู่ได้นานฝ่าซึ่งอยู่ได้ห้า
ดอกลำเจียกหรือเกสรลำเจียกที่ได้ชื่อว่าเป็นของพื้นถิ่น
เอ่อจะเป็นดอกลำเจียกค่ะแต่ที่อื่นจะเรียกคำว่าเกสรลำเจียก
อืม อืม
ของเราชนะอาหารถิ่นรสไทยแท้ระดับภาค
อืม
ซึ่งได้ไปโชว์สวิตอิตาลีและก็ออสเตรเลียค่ะ
อืม ตัวของพี่ตุ๊กตาไปเองเลยเหรอ
ไปเองค่ะเพราะว่าไปประกวดเองที่สถาบันอาหารค่ะโดยการกรมส่งเสริมให้การสนับสนุน
ครับ
โดยการที่ให้เราไปประกวดเนี่ยจาก สองพัน คนทั่วประเทศ
อืม อ่า
เหลือหกร้อย หกร้อยคัดแล้วเหลือยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบห้าคัดเหลือสิบ สิบแล้วเหลือห้า
อืม อืมที่ไปนี่ห้าคน
ค่ะ ที่ไปนี่ห้าคนค่ะจาก สองพัน
เด่นจุดเด่นที่สุดจากสองพันอันนี้เป็นความภูมิใจที่
ค่ะ ค่ะ
ที่เราเราสามารถบอกให้คนอื่นมีพลังเหมือนกับเราได้
ใช่ค่ะ
นะครับเราเราต้องบอกต้องบอกนะมันไม่ได้อายต้องไม่บอก
กำลังใจของเราก็คืออยู่ที่เราเคยไปเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าวันที่ห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
โอ้โห
ท่านได้ถามว่ากากลำเจียกตัวเนี้ย
อ่า
ซึ่ง เวลาเรายิ่งทำมากมันก็ยิ่งเหลือมากเราจะเอาตัวนี้ไปทำอะไร
อ่า โอ้
ช่วยต่อยอดคำว่าต่อยอดเนี่ยมันฝังใจ
โอ้โห แล้วต่อยอดจริงๆไหม
มาก ต่อยอดจริงค่ะ
จะยังไงฮะต่อยอด
ก็เอากากลำเจียกตัวนี้ค่ะไปกวนกับถั่ว
อืม
ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของที่ร้านเลยเอาไปทำขนมกงตัวนู้นนะคะ
ครับ โอ้โห
จะมีร้านเดียวที่ใช้กากลำเจียกทำ
ถือว่าได้ต่อยอดตามที่พระองค์ท่าน
ใช่ค่ะ
ต้องการแล้วนะครับ
แล้วก็ตัวแป้งตัวนี้ ใช้ไม่หมดเราสามารถที่จะไปทำขนมบัวลอย
อืม
ทุกอย่างในรอบตัวเราใช้ได้ทั้งหมดตามแนวคิดของ
ครับ โอ้โหก็คือจริงๆแล้วพี่ก็คิดในส่วนผสมของแป้งนี้มา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งอยู่ในใจแล้วก็เคยแนะนำให้คนอื่นได้ได้สืบทอดไว้ไหมครับ
ก็ตอนก็ได้ไปสอนตามมหาวิทยาลัยหรือว่าไปโชว์
อืม อืม
ทั่วค่ะแล้วก็ให้ความรู้พอกลับมาจากไปกลับมาจากสวิตก็เอาแป้งตัวเนี้ย ใช้แป้งกล้วยเอาคือบ้านเรากล้วยเยอะก็เอากล้วยเนี่ยมาทำเป็นตัวแป้งแล้วก็เอามาผสมในตัวนี้ซึ่งก็จะได้ต่อยอด ให้สมาชิกกลุ่มซึ่งเราตั้งกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน ค่ะเราก็ให้สมาชิกกลุ่มเราเนี่ย ได้เอาทำแป้งกล้วยแล้วก็มาขายได้มีรายได้
ชีวิตนี้เหมือนกับว่าเป็นคนที่เสริมคนอื่นแล้วพอแล้ว
ไม่หยุดนิ่งไม่หยุดนิ่ง
ไม่นิ่งค่ะเป็นคนที่ไม่นิ่งค่ะ
แล้วก็แล้วก็พอแล้วในการที่ทุกอย่างที่เรามีแต่ว่าเราอยากให้คนอื่นได้ทำได้
ไอ้นี่ นะ
ใช่ค่ะ
อยากทำเพื่อสังคมบ้าง
นะ
ค่ะ
ในกรณีตอนนี้ที่เขากำลังจะมีขนมไปเผยแพร่ต่างประเทศกันนะครับ
เนี่ย นะ
เดี๋ยวสงสัยว่าพี่ตุ๊กตาคงจะต้องเอาไอ้อาหารอร่อยๆพวกนี้ไปเผยต่างประเทศบ้างเผยแพร่บ้าง
แนะนำ เผยแผ่
ค่ะ
นะครับ
นะ
ค่ะ
นะ
ทัวร์เชิญมานี่เข้ามาทานกันไหม
ค่ะมาค่ะเพราะว่าเวลาทัวร์มาเนี่ย พวกไกด์เนี่ยก็จะ โทรมาบอกก่อนว่าเนี่ยลูกทัวร์เนี่ยต้องการจะทำตรงนี้ตัวนี้นะเราก็จะเตรียมเครื่องไว้แล้วลูกทัวร์เนี่ยก็จะมาช่วยกันทำ
โอ้ โอ้
ทำแล้วก็ซื้อไปแล้วก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งนะคะที่แนะนำ
โอ้
หนุมานคุกฝุ่นค่ะ
เนี่ยแหละครับเนี่ยแหละครับหนุมานคุกฝุ่น
ค่ะ ใช่ค่ะลองทานได้นะคะ
โอ้นึกว่าดาวเทียมคุกฝุ่นนี่กลมๆก็ขออนุญาตทานได้เลยฮะ
อ่าทานได้ค่ะ ทานได้
ได้
ไม่ต้องไปทอดไม่ต้องไปทำอะไรเหรอฮะ
เลยค่ะ ไม่ต้องเลยค่ะกวนแล้ว
นะ
โอ้เข้าใจคิดตั้งชื่อเองหรือว่ามันเป็นของโบราณชื่อนี้
อ่ามันเป็นของโบราณนะคะ
อืม อืม เฮ้ยทำไมมาหลายที่ก็ไม่ค่อยเจอพวกนี้เลยฮะหนุมานคุกฝุ่นนี่
ค่ะ
แก
เพราะว่าจะก็จะคิดอยู่
แก คิดค้นเยอะ
คือหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราจะมีของแปลกมาหนึ่งอย่างหนึ่งอาทิตย์จะมีของแปลกมาหนึ่งอย่างเพราะฉะนั้นเวลาคนมาที่ร้านถ้าจะทานขนมอะไรต้องโทรมาบอกล่วงหน้าเพราะเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างพรุ่งนี้เราจะทำเลไล
อุ้ย อือหือ น่ะ
ขนมเลไลซึ่งไม่มีใครรู้จัก
อือหือ ใช่ใช่เคยได้ยินเคยได้ยิน
แต่ว่าลูกค้านัดไว้ว่าพรุ่งนี้จะมานะจะทำเลไลโชว์เขามาซื้อแล้วตัวนี้ก็จะเป็น
อืม โอ้โห อืมอะไรครับเนี่ย
กลีบลำดวนค่ะ
โอ้ยโอ้นี่ไงนี่ไง
กลีบลำดวนตัวนี้จะเป็นงาดำนะคะ
นี่ไม่ใช่เกสรลำดวนเหรอครับบุรี
ไม่ใช่ค่ะ
คนละอย่าง
อันนี้กลีบลำดวน
กลีบลำดวนและอันนี้เป็น
ค่ะ อันนี้ดอกลำเจียก
เป็นดอกลำเจียกอ๋อโอ้โห
ใช่ค่ะ ลองทานได้นะคะหอมค่ะอันนี้สำหรับสายรักสุขภาพ
โอ้เหรอฮะ ขออนุญาต ขออนุญาตสักชิ้นมองใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม
ค่ะสำหรับสายรักสุขภาพจะไม่หวานค่ะตัวนี้ไม่หวาน
อืม
แล้วก็จะ
อืม
ละลายในปากให้เอิ่นจะแข็ง
อืมเรื่องจริงเรื่องจริงแล้วขายไงครับเนี่ย
ค่ะ เอ่ออันนี้แปดชิ้นอยู่ที่สามสิบห้าบาทค่ะ
แล้วของวันผู้ขุด
หนุมานคุกฝุ่นสี่ชิ้นนะอยู่ที่สามสิบห้าค่ะ
เนี่ยฮะ
ไม่
เราจะขาย
เนี่ยเนี่ย
แพงไม่แพงอืมอืม
ราคาแบบ มาตรฐานเลยค่ะ
อืม
สำหรับลูกค้ามาก็อยากให้ได้ของอร่อยและของถูกไปทาน
ของฝาก
ค่ะเป็นของฝากสามชิ้นแล้ว
พลาดไม่ได้ แล้วเชื่อว่าต่อไปในอนาคตประเทศไทยมีชื่อเสียงเรื่องอาหารครัวโลก
ค่ะ
ที่ตุ๊กตาจะต้องมีส่วนสำคัญแน่นอนนะครับ
ค่ะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อาลัวสดค่ะ
อาลัวเหรอเนี่ยฮะ
ค่ะอาลัวสด
โอ้อย่างนี้เป็นกลายเป็นรูปกล้วย
กล้วยแล้วทานแล้วจะหอมกล้วยค่ะ
อืมอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็อยู่ที่สามหวีเนี่ยสามสิบห้าบาท
สามหวีสามสิบห้าบาท
<laughs>
แพงนะน่ะสามหวีสามสิบห้าบาท
หวีสิบบาทกว่า
หวีละสิบกว่าบาทใช่ไหมเนี่ย
อ่
ๆนะ
มันแพงเพราะอะไรครับเนี่ยผมดูแล้ว
า อ๋อมันเป็นงานละเอียดค่ะ
ชิ้นมันไม่ใหญ่อ๋องานละเอียด
ค่ะ
นี่ไงมันเป็นงานละเอียดครับท่านผู้ชมครับ อือหือนี่ฮะ
ลองทานได้นะคะหอมกล้วยค่ะ
ครับ ขออนุญาตนะครับ
เชิญค่ะ
สิบกว่าบาทนี่นะก่อนจะทานนี่ต้องทานทีละลูกไหมมันจะได้คุ้ม
มีสิบเก้าลูกนะคะเป็นมงคล
เหรออ๋อเจ็บครับ อันนี้สอนด้วยป่ะครับเนี่ย
สอนค่ะ
อืมเท่าไหร่
อันนี้ก็จะอยู่ได้เป็นอาทิตย์ค่ะเพราะว่าเราจะเข้าตู้พอทำเสร็จทุกอย่างเราจะเข้าตู้อบเลยค่ะใช้ตู้อบลมร้อน
อืม
ซึ่งเราจะไล่ความชื้นออก
ผม ผมกำลังคิดว่าถ้าผมครับ
อย่างขนมเจ้าบ้านเจ้าเรือนเนี่ยที่ไหนก็ไม่มีเคยได้ยินไหมคะ
ไม่เคยไม่
ไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
ใช่ค่ะจะเป็นขนมที่มีถั่วมีงา
อืม
มีดอกไม้
โอ้โห
เพราะว่าแล้วเราก็จะห่อเป็นห่อเล็กๆนะคะห่อเล็กๆมีแป้งหุ้มหอมอร่อย ใช้แทนเวลาเราทำพิธีมงคล
อ๋อ
เวลาเขาโรยข้าวตอกดอกไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ทานไม่ได้แล้วเสียเงินด้วยแล้วก็ทานไม่ได้แต่ตัวนี้เราทำเป็นห่อ
โอ้ โอ้
แล้วก็ไปไหว้ไหว้เสร็จแล้วก็
ให้แจก
แจก เราอ่ะอยากจะให้ทุกคนน่ะได้รู้จักกินขนมไทย
ครับ
แล้วก็เด็กน่ะ
แล้วเรา
เด็กน่ะเขาจะเห็นความสวยเขาก็อยากกิน
ครับก็ขอบพระคุณขอให้พี่อายุมั่นขวัญยืนและเป็นกำลังใจให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้เป็นคู่ขวัญเมืองไทยตลอดไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับและนอกจากนี้นะครับพี่ตุ๊กตาก็ยังทำขนมให้กับบรรดานักท่องเที่ยวได้กินด้วยนะฮะ
ฮะครับ
เออได้ลองทำได้ลองทำแล้วซื้อกลับไปด้วย
ครับ
แหมมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับครั้งต่อไปอาจารย์คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรครับที่เราจะไปดูมีของของหวานเยอะแล้วตอนนี้มันมีของคาวๆอะไรบ้างไหมครับ ปลาทอด
มีครับ อ่าที่นี่เขาเรียกว่าปลาเห็ด
เหรอฮะ
นะ
ก็ทอดมันนะดิ
ปลาเห็ดกับทอดมันไม่ใช่นะมันจะเป็นคนละตัวกันนะ
อ่า
ถ้าทอดมันเนี่ยอ่าไม่รู้ว่าสมัยนี้เขาเขาจะใช้ปลากายแท้ๆ
อื
นะแต่ถ้าปลาเห็ดเนี่ยมันจะเป็นปลาเล็กปลาน้อยปลายกยอปลาสร้อยปลาซ่าอะไรพวกเนี้ยขอดเกล็ดตัดหัวทำความสะอาดดีๆแล้วมาสับๆอ่าปลาเห็ดในที่นี้ก็คือ
ม อ๋อ
แล้วทอดแล้วมันจะเหมือนปลาเห็ด <laughs> เหมือนแบนๆนะ
<laughs> ครับครับ
แล้วก็รสชาติมัน จะมี texture ของมันคือมีกระดูกแต่สับละเอียดอะไรเงี้ย
เหมือนกับว่ามีก้างมีอะไรปนๆกันไปนะมันก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะ
อ่าใช่ปนปนกันไป นะ
ถ้าลองทาน
แต่ซึ่งคงอยู่ไว้ของของฟาร์มดั้งเดิมของตลาดวิเศษก็คือว่ามันจะมีน้ำจิ้ม
อื
แต่น้ำจิ้มในที่นี้อ่าทางกรุงเทพอ่ะ
ม
ไม่รู้ด้วยเรื่องอะไรอ่ะเขาก็จะไปดัดแปลงใส่ถั่ว
แตงกวา
แตงกวา
ถั่วแตงกวา
นะแต่ที่นี่ไม่ใช่อันนี้ก็จะเป็นพริกแล้วเคี่ยวน้ำน้ำเชื่อม
อ่า อือหือ
แล้วก็จะใส่มะละกอ
อือหือ
นะแล้วก็นึกภาพน้ำลายไหล <laughs> แล้วก็ไปเห็นเนี่ยทอดร้อนๆ
<laughs> ครับโอ้โห
แล้วก็จิ้มกินอะไรกิน
ครับใส่มะละกอด้วยเหรอครับ
ครับ มะละกอ
มะละกอสับเนี่ยนะ
นี่แน่ผมถึงได้บอกไปออกขายขายตลาดแล้วก็ผมว่าปลูกมะละกอส่งเขาปลูกพริกส่งเขาทุกอย่างเนี่ยต้อง
โอ้โห <laughs> โอ้โห
ต้องเขาเรียก เข้าไปเป็นเหมือนสายสืบลุงเกษตรอย่างเงี้ยเข้าไปเขาต้องการอะไรแล้วเราก็ทำป้อน้ไปเพราะเขาขายทุกวี่ทุกวัน
<laughs> โอ เอื้อเฟื้อต่อกันใช่ไหมเขาช่วยเราเราช่วยเขา
ใช่ฮะ ใช่
อ่าส่งผลิตภัณฑ์ส่ง
มันแล้วมันเขาส่งแค่ วัตถุสุก
อ่า
เขาส่งวัตถุดิบด้วย
โอ
ในที่นี้บางคนก็
้
ซื้อไปทอดเองที่กรุง้เทพที่อะไรเงี้ยกี่
โอ จะได้ร้อนร้อนกินร้อนร้อน
กี่โลกี่อะไรแต่ถ้าซื้อที่นี่ไปนะมันไม่ร้อน
อืม
แล้วก็ เขาเขาก็จะบอกนะตั้งน้ำมันองศากี่องศาประมาณเท่านี้ลองหย่อนไปฉี่ไหมอะไรไหมเขา
โอ้โห
ก็คือไปเรียนรู้แล้วก็ก็
เก็บความงามที่เห็นมา
มีองค์ความรู้ไปในตัวกับการทอดปลาเห็ด
เก็บเวลาที่ดีไว้ เก็บคุณเขาและลำเนาไพร ในเมืองไทยของเรา